วันนี้มาเที่ยวหาคุณเคโกะกับคุณยูกิค่ะ ร้านจะอยู่แถวแถววัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขายอาหารญี่ปุ่นที่ปรุงแต่งน้อยค่ะ
体温が正常です。
กำลังทานเค้กโกโก้ค่ะ โรยด้วยโกโก้นิป รสชาติหวานน้อย มัน แล้วก็หอมมากค่ะ เวลากัดโกโก้นิป จะมีกลิ่นของช็อกโกแลตขึ้นจมูกค่ะ ร้านนี้ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ออกจะเป็นแนวมังสวิรัติค่ะ
ต้องสั่งมากิน มีเมนูแนะนำไหมคะ
ในตู้คือสินค้าที่ทางร้านทำเองค่ะ มีทั้งแยม มิโซะ เอ่อ เยอะแยะเลย
เหมือนกันเลยเหรอคะ
อันนี้เป็นเส้นค่ะ เป็นเส้นอุด้ง
อ๋อ
ส่วนเต้าหู้จะมีเป็น อันนี้เป็นซุปเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้เย็นแล้วก็สลัดค่ะ
อืม
จะใช้ตัวเดียวกันเลยค่ะ
อื ม
อันนี้เป็นที่แนะนำแล้วก็พวกข้าวนี้ก็ อันนี้เป็นคล้ายๆกับแฮมเบอร์กค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเทริยากิค่ะ เราจะใช้ตัวเทมเป้แทนเนื้อสัตว์หมดเลยค่ะ
อืม
ถั่วเหลืองหมักส่วนแกงกะหรี่อันนี้เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้มันจะเพิ่มเทมเป้ทอดค่ะ
นี่เคยกินเทมเป้ยัง
อืม
เทมเป้อร่อย
สี่สองประมาณนี้
หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท
สี่สิบสองประมาณนี้
หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท
คือหมักโชยุแล้วทำอาหารได้อร่อยเนี่ยสำคัญเลย
ถั่วเหลืองเป็นมันเหมือนพืชตระกูลถั่วแล้ว
อืม
ร้านนี้สั่งโกโก้นิปจากเรามาทำซอสมิโซะค่ะ แล้วก็ทำโชยุด้วย เราก็เลยตามมาชิมค่ะ ถือว่าซอสมิโซะและโชยุจากโกโก้นิปอร่อยที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ เครื่องเคียงก็จะมีตัวนี้เป็นซอสบ๊วยค่ะ แล้วก็หัวไชเท้าค่ะ อันนี้เป็นนามิทาเกะเป็นเห็ดเข็มทองปรุงรสหวาน
อืมกินเลย
อืม อืม
บรรยายด้วยเค็มเปรี้ยวหวาน
รสชาติแบบ ความสดชื่นกินแล้วสดชื่น อืม อันนี้กลมกล่อมอืม อันนี้เข้มข้นมาก กลมกล่อมเข้มข้นและสดชื่น ดีมาก
ที่วางข้างบนเครื่องโม่เป็นก้อนหินค่ะ
อันนี้จะเอาไปทำอะไรคะ
อันนี้豆腐、クニ豆腐。
อ๋อ โทฟู
เขาอาจจะสั่งเป็นตัวคาคานิปเพิ่มอะค่ะพอดีจะทำเพิ่ม บอกไว้ก่อน แจ้งแจ้งไว้ก่อน
อร่อยมากเลยอะ
ถ้วยแรกเป็นบ๊วยค่ะ รสชาติเค็ม ถ้วยสองเป็นเห็ดเข็มทอง อร่อยมากๆค่ะ ถ้วยที่สามเป็นหัวไชเท้าจืด มีเครื่องเคียงเป็นสาหร่ายกับแตงกวาค่ะ อันนี้เป็นอูด้งเย็นค่ะ แล้วก็ซุปมิโซะอร่อยมากๆค่ะ
もうさんじはんやから着替えに行って、用意してこっち来といて。
มาทานอาหารอร่อย การปรุงแต่งน้อย เจ้าของน่ารัก ได้ที่นี่เลยค่ะ